ทำไมถึงทำกับฉันได้ กัดแต่ไม่ได้ตัวโอ้โหตีไปไหนอ่ะ ไล่ลูกป่า ดูกันเปล่า ไม่รู้ นะ หรือช่อนแบน หลายตัวเลยฮะ ก็ดีลองดูแม่งไหมวะ โดนโดนแล้ว โอ้มันต้องอย่างนี้เหรอ มันต้องอย่างนี้ อาปากไปเลยเดี๋ยวขึ้นบกก่อน ฮ่า หันกลับมา โอ้ยกล้องก็พอกล้อง เป็นเจ้ามันตับนะครับ กัดเข้าไปเต็มปากเต็มคำเลยโอ้ปลาโคตรเยอะเลย เนี่ยครับไซส์โอเคเลยนะครับไซส์เจ้ามันตับเข้าไปนะครับผม <laughs> ตีต้องตีให้เนียนครับตีขึ้นโคกแล้วก็ลากลงมาซัดเลยโอเคครับผมฝากด้วยครับเจ้ามันตับครับผม สุดยอดมากครับ